สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนโดยมิสนงลักษณ์นะคะ เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สารสนเทศอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะคะ การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบนะคะ อย่างมีความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบยังไงคะ มีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ มีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันที่ 1 คืออะไรเอ่ยนะคะ อันที่ 1 ก็คือความเป็นส่วนตัวนะคะ เป็นสิทธิที่เจ้าของสามารถที่จะกำหนดความเป็นส่วนตัวได้ ความเป็นส่วนตัวก็คือนักเรียนดู ไม่ควรที่จะละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการในทุกๆด้านนะคะดูภาพนะคะ ดูภาพนี้นะคะ การใช้รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบเป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่มีการกำหนดความเป็นส่วนตัวนะคะ information privacy นะคะ เป็นสิทธิ์ที่เจ้าของสามารถที่จะกำหนดความเป็นส่วนตัวของข้อมูลของตนเอง ในการเผยแพร่ให้กับผู้อื่นนะคะ เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเผยแพร่หรือไม่เผยแพร่ก็ได้นะคะ หรือนำประโยชน์ หากมีการกระทำใดๆเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเจ้าของสิทธิ์ควรจะได้รับรู้ เช่นไม่เอารูปเขาไปลงโดยที่เจ้าตัวไม่อนุญาตนะคะอันนี้คือความเป็นส่วนตัวนะคะ ข้อที่1ละมี4ข้อนะคะ ส่วนข้อที่2คืออะไรคะ ความถูกต้องแม่นยำ information accuracy ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ จะต้องให้ความสำคัญกับความถูกต้องไม่พอ ต้องแม่นยำด้วยนะคะ แม่นยำและถูกต้องไม่พอแล้วก็ต้องอย่างมาก คือของข้อมูลเนี่ยก็คือแบบต้องให้ความสำคัญกับความถูกต้องแล้วก็ความแม่นยำมาก เพราะว่าข้อมูลดังกล่าวนะจะเผยแพร่อย่างรวดเร็วมากและมันเข้าถึงได้ง่าย ดังนั้นนะคะจริยธรรมสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เผยแพร่หรือว่านำเสนอข้อมูลต่างๆเนี่ยจึงควรตระหนักนะคะ ตระหนักเนี่ยถึงความถูกต้องแม่นยำมีการคิดวิเคราะห์และกลั่นกรอง นอกจากนี้นะคะผู้เผยแพร่ยังต้องมีความรอบคอบ นะคะในการนำเสนอข้อมูล มีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน และที่สำคัญพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อการนำเสนอด้วย ถ้าเผื่อว่าเกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นความถูกต้องและแม่นยำสำคัญที่สุดเด็กๆดูรูปภาพนี้นะคะ ก่อนการเผยแพร่ข้อมูลจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อน ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะเผยแพร่ ว่าสิ่งที่จะเผยแพร่นั้นมันถูกต้องไหม มันจริงไหม มันเท็จไหม ถ้าเท็จไม่ต้องเผยแพร่ ต้องถูกต้องแล้วก็แม่นยำเท่านั้นนะคะ นี่คือหัวข้อที่2 ความถูกต้องแม่นยำนะคะ ต่อไปหัวข้อที่3คือ ก่อนจะไปหัวข้อที่3 เรามาดู แบบทดสอบนิดนึงเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าข้อใดไม่ใช่การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ 1. กำหนดความเป็นส่วนตัวของข้อมูล 2. เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องแม่นยำ 3. ดัดแปลงผลงานผู้อื่นและอ้างว่าเป็นของตนเองโอ้โหนี่เหมือนแบบเป็นประเภทแบบ ไม่น่ารักเลย 4. ไม่เข้าถึงข้อมูลที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือยินยอมนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะคำตอบคือข้อ 3 ไม่ควรค่ะ นะคะบางทีเราจะชอบเรียกว่าพวก จิกโกโลแมนจิกผลงานของคนอื่นไปเป็นของตัวเองแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะต่อไปมาดูความอันที่ 3 ก็คือความเป็นเจ้าของ นะคะ information property นะคะเป็นกรรมสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สินซึ่งอาจเป็นทรัพย์สินทั่วไปที่จับต้องได้เช่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆหรือทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้เช่นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเงี้ยบทเพลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีความก้าวหน้ามากนะคะเราจึงสามารถที่จะสร้างสรรค์งานในรูปแบบดิจิตอลและมีการนำเสนอข้อมูลทางออนไลน์ได้ง่ายก่อให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์มีการทำซ้ำมีการดัดแปลงลอกเลียนแบบ ทำให้เกิดผลเสียหายแก่เจ้าของผลงานจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นการขาดคุณธรรมจริยธรรมนะคะโดยไม่คำนึงถึงความเป็นเจ้าของผลงานนั้นเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าต้องการคัดลอกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของตนเองให้กับเพื่อนต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนว่าโปรแกรมที่จะคัดลอกนั้นมีลิขสิทธิ์หรือไม่มาดูรูปภาพนี้แอบนำข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นมาใช้เป็นการละเมิดสิทธิ์ความเป็นเจ้าของผลงานอันนี้ไม่โอเคเลยนะคะมาดูอันที่ 4 อันสุดท้ายคืออะไรคะ การเข้าถึงข้อมูล นะคะ data accessibility นะคะ การเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับความยินยอมนะคะถือเป็นการผิดจริยธรรม มากๆเลยเช่นเดียวกันกับการละเมิดสิทธิของคนอื่นนั่นแหละนะคะนักเรียนก็ดูรูปภาพตัวเนี้ยนะคะ การเข้าถึงข้อมูลคือแอบเข้ามันไม่ใช่ของตัวเองอ่ะนักเรียน แต่อยากรู้อยากเข้าไปดูอยากไปเอาของคนงานอย่างเงี้ยไม่โอเคมากๆเลยนะคะทีนี้มีจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทวนอีกนิดนึงนะคะ ความรับผิดชอบนะคะอันนี้เราพูดถึงการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบนะคะ มีอยู่ทั้งหมด4ประเด็นด้วยกันประเด็นที่1คือ ความเป็นส่วนตัวนะคะความเป็นส่วนตัวนะคะอันที่2คืออะไรคะ ความที่2คือความถูกต้องแม่นยำนะคะอันที่3คืออะไรคะ อันที่3คืออะไรเอ่ยดูอันที่3นิดนึงอันที่3ก็คือ ความเป็นเจ้าของ นะคะและอันที่4คืออะไรคะอันที่4ก็คือการเข้าถึงข้อมูลนะคะอันนี้คืออันที่4นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆทำการบ้านแล้วส่งลิงก์ให้กับมิตรด้วยที่อยู่ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ